สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้ตำซั่วหมึกสายแล้วค่ะเนาะ โฟกัสได้อะไร
นักเก็ตไก่
ไก่ทอดค่ะ ของโฟกัสข้างล่าง มาค่ะ ป๊าด หมึกสายอิหยังมันโตใหญ่กะด้อกะเดี้ย
<laughs>
เบิดบ่ เนี่ย ในจานน่ะ
น่าจะหมด
หืม
น่าจะหมดอยู่นะ นักเก็ตอะ อร่อยไหมแม่ อือหือ
ทายกับน้องโฟกัสค่ะ วันนี้กับไอ้เฟรมไปกินลาบงัว
เนื้อแน่นมากเลย
เนื้อแน่น
ใช่
ตัวใหญ่แต่บ่เหนียวนะคะ หมึกสาย
ถ้าจิ้มกับซอสน่าจะอร่อยนะ
ซอสอะไร ซอสไหน ซอสนี่เหรอ
ใช่
มะเขือเทศไม่มี มีแต่ซอสพริก
นะ
แม่ก็เลยเอาน้ำจิ้มไก่มาให้
ก็อร่อยอยู่
แบบ
ถ้าจิ้มกับอันนี้มันอร่อยอะ
โอ้ย ยังไม่โดนเลย
อ้าวเหรอ
<laughs>
โดนแล้วนิดนึง
จิ้มบ่ถืกเฮ็ดคือบ่
โลละ จืด
อะไรจืด
เนี่ยจืด
ใส่ขนมจีนมาบ่หลายค่ะ
อร่อยกันคือว่ามันหนาวนะ
เย็น มันล่ม
ขนาดอยู่บ้านไม่นอนยังหนาวเลย
ไม่เปิดแอร์ไหม
เปิดแต่พัดลมอีกสักพักหนึ่งค่อยปิด
ไปนอนบ้านยายค่ะเมื่อคืนนี้ โฟกัสแม่นอนผู้เดียว นอนดึกไหมเมื่อคืนอะ นาน ไม่นอนหลับก่อน
นอนเกินเนี่ย
อ๋อ มันก็เป็นอย่าง
หมึกตัวใหญ่จัง
หมึกใหญ่มาก
เมื่อคืนพี่เฟรมนอนหลับดีไหม
หลับ
แป๊บเดียวก็หลับอ่ะ
อืดเผ็ด
แป๊บเดียวก็หมดแล้ว
บ่เหนียวค่ะ กรอบ
ปลาหมึกเหรอ
เห็นไหม กินเปล่า
ปลาหมึกเหรอ
ไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบ กัดไม่ค่อยถนัด
ฟันบ่ดีว่ะ
ขนาดกัดเปลืองก็ยังเกือบไม่เข้าเลย
กินเยอะ
จะไม่เยอะได้ไงหิวขนาดเนี้ย
ๆแต่บักพริก <laughs> มีแต่พริกกับแม่ตำ
โอ้โห สีแดง วันนี้แม่กินแต่สีแดง
หมดละคำ
วันนี้น่าจะอิ่มไปถึงเที่ยงเลย
นะ
ใช่
อัดเต็มที่ใช่ไหม
ใช่
เป็นไร
เมื่อกี้เหมือนจะติดคอแต่ว่ามันไม่ติด
เคี้ยวดี
โอ้โห
กินก็พอ
เดี๋ยวเอาไว้กินตอนเที่ยงอีกกัน เผื่อหิว
อันตอนสดๆน่ะคือโตโคตรใหญ่แล้วค่ะ บัดนี้ลวกแล้วก็หด ขนาดหดแล้วยังโตใหญ่อยู่น่ะ เหมือนอิหยังสักอย่าง <laughs> มือเอเลี่ยน
แต่ที่ว่ามันเหมือนเอเลี่ยน พริกติดแขนเลย
หมดละ
หมดแล้ว
เกลี้ยง
ตอนนี้แม่น่าจะครึ่งท้อง
ยังไม่เต็มใช่ไหม อร่อยมาก
อร่อยจนแบบอิ่มเลย
เอาเด้อค่ะ วันนี้สิพากันไปละค่ะ จั่งใดก็ขอขอบคุณหลายๆ นะคะ คนที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ